สวัสดีค่ะทุกท่าน ขณะนี้ทุกท่านกำลังเข้าสู่ชุดวิชา เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด โภชนาการกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและการควบคุมน้ำหนักค่ะ สำหรับหลายๆท่านอาจจะยังใหม่กับการเรียนที่มสธ.หรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ อาจจะมีข้อสงสัยมากมายว่าการเรียนที่นี่นั้นเรียนยังไง และชุดวิชานี้ที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะพาไปอธิบายกันค่ะ ชุดวิชานี้นะคะ โภชนาการกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและการควบคุมน้ำหนัก เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดและหลักการด้านโภชนาการที่เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็การควบคุมน้ำหนักค่ะ เราจะเรียนรู้ไปตั้งแต่การวางแผนการบริโภค การเลือกซื้ออาหาร การประกอบอาหารเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของการประยุกต์ความรู้ทางโภชนาการเพื่อไปใช้ในการควบคุมน้ำหนัก รวมไปถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมต่อกลุ่มวัย และก็สภาวะร่างกายด้วยค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์การเรียนวิชานี้นะคะ ก็จะมี หนึ่ง สามารถอธิบายแนวคิดการใช้หลักการสมดุลโภชนาการเพื่อการมีสุขภาพที่ดีได้ค่ะ สอง คือรู้และเข้าใจแนวทางการวางแผนบริโภคอาหารให้เหมาะสมกับกิจกรรมทางกาย สาม รู้เข้าใจแล้วก็สามารถประยุกต์ความรู้ทางโภชนาการในการดูแลการควบคุมน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็ สี่ รู้เข้าใจแล้วก็สามารถประยุกต์ความรู้ทางโภชนาการสำหรับการออกกำลังกายได้ค่ะ สำหรับสื่อประกอบการเรียนรู้ในชุดวิชานี้จะมี สาม อย่างหลักนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเอกสารการสอนชุดวิชา หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือตำราค่ะ ชุดวิชานี้จะมีตำราสองเล่มนะคะ หน้าตาก็จะเป็นเหมือนที่เห็นในสไลด์นะคะ อย่างที่สองที่จะมีไปให้ด้วยก็คือเป็นแบบประเมินผลตนเองก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ ก็จะเป็นเอกสารเล่มบางๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำค่ะ อย่างที่สามก็คือเราจะมีรายการโทรทัศน์ให้ดูได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนให้ค่ะ เรียนกับมสธ.นั้นยากไหม ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าเราวางแผนการเรียนให้ดีนะคะ ก็จะสามารถเรียนได้ไม่ได้ยากเลยค่ะ อย่างแรกก็คือ การเรียนนะคะ แนะนำว่าเมื่อเรียนเนี่ยเราก็จะควรจะแบ่งเวลาอย่างน้อยก็วันละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อ่านสะสมไปเรื่อยๆ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าจะให้ประสบความสำเร็จด้วยดี ก็คืออ่านให้ได้ หนึ่ง หน่วยต่อสัปดาห์ ในเอกสารที่เราให้ไปจะมีทั้งหมด สิบห้า หน่วยนะคะ ถ้าแบ่งอ่านสัปดาห์ละหน่วยก็จะใช้เวลา สิบห้า สัปดาห์ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณ สี่ เดือนค่ะ นะคะ เราก็ศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรม ทำแบบฝึกหัดที่มีให้นะคะ แล้วจะเรียนยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือ เราจะมีสื่อการเรียนการสอนซึ่งเป็นแบบฝึกหัดให้นักศึกษาทำแบบประเมินก่อนเรียนก่อน แล้วก็ไปอ่านตำรานะคะ ก็คือเอกสารการสอนชุดวิชา เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ศึกษาเรียนรู้ ดูสื่อเสริมที่เราให้นะคะ พออ่านแล้วเริ่มเข้าใจก็กลับไปทำแบบประเมินหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบประเมินหลังเรียนถ้าเกิดสมมติว่าเราได้คะแนนที่ดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวไปสอบค่ะ แต่ถ้าเกิดเรายังได้คะแนนไม่ดีนะคะ เราก็กลับไปอ่านใหม่ แล้วก็กลับมาทำแบบประเมินหลังเรียนใหม่ค่ะ ที่กล่าวไปเป็นการประเมินผลของตัวเองนะคะ แต่เราก็มีการสอบค่ะ เพื่อดูว่าเมื่อเรียนไปแล้วเราสามารถเข้าใจเนื้อหาที่มีอยู่ได้จริงหรือไม่นะคะ โดยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็จะมีการจัดสอบค่ะ ซึ่งสนามสอบก็จะเป็นสนามสอบที่มีอยู่ในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ซึ่งนักศึกษาสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้นะคะ เวลาสอบก็ไปสอบสนามสอบที่จัดไว้ค่ะ ตามที่นักศึกษาแจ้งไว้แล้วก็มหาลัยจัดไว้นะคะ ตามวันที่วันและเวลาที่มหาวิทยาลัยกำหนดค่ะ ซึ่งจะสอบเมื่อไหร่ สำนักทะเบียนและวัดผลก็จะแจ้งรายละเอียดให้ล่วงหน้าค่ะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการสอบเสาร์อาทิตย์ จึงทำให้สามารถจัดตารางระหว่างการทำงานกับการเรียนได้อย่างง่ายเลยค่ะ